6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 6
เริ่มสับสนละ110หรือ121ดีวะ110หรือ121ดีวะซึ่งเวลาถ้ามันเราลากมาเงี้ยครูบอกว่าตรงนี้คือเส้นผ่าศูนย์กลางให้จุด P เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม ตรงไหนคือเส้นรอบวงเรียนไปหมดแล้ว ตรงไหนคือจุดศูนย์กลาง ตรงไหนคือเส้นผ่าศูนย์กลาง วงกลมนะวงกลมนะ สร้างวงกลมอีกรูปแบบหนึ่งเห็นไหมเห็นไหมกลมเลยไหมเนี่ยกลมเละเลยไหมเนี่ย เธอควรปรับปรุงรูปวงกลมของเธออย่าง ตอนนี้มันถ้าเกิดว่าต้องการหาพื้นที่หายังไงนะ พื้นที่ของวงกลมสูตรคืออะไรเอ่ย ทบทวนสิพื้นที่คือ pi r กำลังสองแต่เส้นรอบวงคือสองฝั่งลากเชื่อมไปมันจะเกิดจุดที่เส้นรอบวงของรูป ในครึ่ง วงกลมจะเกิดเป็นอะไรทันที เป็นมุมฉากนะ มุมที่เกิดในครึ่งวงกลมซึ่งถ้าเราวาดรูปสามเหลี่ยมเข้าไปเนี่ย ฝั่งนี้ถ้าครูวาดมาเป็นไงเอ่ยก็จะเป็นอะไรเหมือนกันเลยเนี่ยเป็นมุมอะไรมุมฉากทันทีวาดรูปสามเหลี่ยมแบบนี้มุมฉากถ้าเอาเป็นนี่รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ สังเกตดูสองฝั่งตรงนี้เป็นมุมฉากมุมตรง แปลว่าสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมก็จะต้องมีมุมตรงข้ามบวกกันเท่ากับกี่องศา 180โอ้ตอบได้เลยว่า มาเก่งนะงั้นมุมตรงข้ามบวกกันได้180องศานี้อีก ครึ่งวงกลมสองครึ่งวงกลมมาประกบกันเป็นวงกลมมันจะเกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมตรงข้ามบวกกันได้180องศา3คือ35องศาแล้วก็ DOE เท่ากับ12เฮ้ย12 20ตรงนี้ต้องเหลือ 240องศา
240
ฉะนั้นเราจะทราบมุมหนึ่งได้ไหมว่ามุมหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ลูก ได้มุมหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ทีนี้